เอาละฮะเขาเป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนะครับ ระหว่างโรงเรียนแสงอรุณ กับรัตนโกสินทร์สมโภชบางเขนนะครับ ก่อนแข่งก็ ติวครับติวเข้ม ของผู้จัดการทีมนะครับโค้ชนะครับ รัตนโกสินทร์สมโภชนะครับติวเข้มเหมือนกันนะครับโอ้กว่าถึงรอบนี้ได้นี่เหนื่อยมากนะฮะ แพ้ไม่ได้ วิ่งเปี้ยวนี่เหนื่อยจริงๆนะครับ โอ้โห เขาจะปีดต้นตลอดเวลานะฮะเข้าใจเลย เอาละไปดูเกมที่1กันนะครับ เริ่มนะครับเริ่มแล้ว ส่วนกลางสนามนะครับยังเสมอกันอยู่นะครับไม่มีใครได้เปรียบ เอาละฮะ แม่น้องคนนี้กลับตัวไวนะครับไวมาก เอา อีกฝั่งหนึ่งไม้หลุดมือนะครับ เสียเปรียบเลยครับ ไปแล้วฮะมันจะเรียบร้อยนะครับไม้นี้ เรียบร้อยครับโอ้โห ไม้หลุดมือไม่ได้นะครับเพราะว่าอีกฝั่งนึงมาไวมากๆสำหรับวิ่งเปี้ยวนะครับแพ้เลยนะฮะยากมากที่จะกลับมาเราต้องติวเข้มกันใหม่นะครับในเกมที่2การแข่งกัน2ใน3เกมนะครับในรอบรองชนะเลิศนะฮะ ไปดูกันว่าจะแก้ตัวได้ไหมนะครับในเกมที่2ตัว ไปแล้วครับ เอาละฮะ ร่วมกันลุ้นร่วมกันเชียร์นะครับ คู่นี้สนุกครับถือว่าสมเป็นคู่ รองชนะเลิศนะครับ สวนกันกลางสนามนะสวนกลางสนามแสดงว่าไม่มีใครเสียเปรียบนะครับยังกลับตัวพร้อมกันอยู่ เอาจริง2ทีมนี้ก็ถือว่าเป็นทีม น้องใหม่นะครับถือว่าเป็นทีมน้องใหม่สำหรับวงการวิ่งเปี้ยวนะครับเพิ่งจะ แข่งใน กรมพละปีที่แล้วเป็นครั้งแรกครับปีนี้คือแข่งครั้งที่2นะครับ ทางแสงอรุณเริ่มเสียเปรียบแล้วนะครับเป็นผู้ถูกไล่แล้วนะฮะ โอ้ยน้องเบอร์4วิ่งช้านะครับถือว่า แสดงว่าน่าจะเหนื่อยแล้วนะ เหนื่อยแล้วนะครับ ฝั่งผู้ชายต้องคอยวิ่งหนีให้นะ นี่น้องหญิงวิ่งเร็วอยู่นะครับ น้องเบอร์4เหนื่อยแล้วนะครับเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วถือเป็นโอกาสที่ดีของฝั่งนั่นโอ้โหเกือบทัน โอ้เบอร์1นี่เร็วมากเอาไม้หลุดมือเหมือนกันโอ้โห หนีห่างไปอีกนะครับ <laughs> เนี่ยมันตรงนี้ครับวิ่งเปี้ยวครับมันมีการพลิกล็อกไปพลิกล็อกมาตลอดนะครับ มันกดดันนะมันเกมมันไวมากนะครับกดดันมากๆก็เกิดความผิดพลาดได้ ไล่ใหม่ครับไม่เป็นไรครับไล่ใหม่ เกมนี้สนุกมากนะครับ น้องหญิง เบอร์4นี้ขายาวมาก ไปแล้วไปแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับนี่นะน้องเบอร์4ของฝั่งแสงอรุณหมดแรงแล้วนะครับทำให้ speed ไม่เหลือแล้วนะครับ